I don't care their opinion.
นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูกันค่ะ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานะคะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการสำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อจำแนกหรือจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะ โดยใช้ลักษณะสำคัญบางประการที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันเป็นเกณฑ์ จากนั้นจึงจำแนกสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมือนกัน หรือคล้ายคลึงกันให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ สิ่งมีชีวิตมีอยู่รอบตัวเรามากมาย สิ่งที่เรานำมาพิจารณาในการจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่ม เรียกว่าเกณฑ์ โดยสามารถใช้เกณฑ์ความเหมือนหรือความแตกต่างจากลักษณะของสิ่งมีชีวิต เช่น การเคลื่อนที่ การสร้างอาหาร ซึ่งจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ได้แก่ สิ่งมีชีวิตกลุ่มพืช สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มพืชคือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง โดยอาศัยรงควัตถุสีเขียวที่พืชสร้างขึ้น เรียกว่าคลอโรฟิลล์ พืชสามารถเคลื่อนไหวได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ ตัวอย่างนะคะ เช่น พริก มะนาว ต้นไม้ เป็นต้นค่ะ กลุ่มสิ่งมีชีวิต อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสัตว์นะคะ คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานในการดำรงชีวิต สัตว์สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ ตัวอย่างเช่น สุนัข ไก่ ปลา แมลงต่างๆ นั่นเองค่ะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์ คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์ บางชนิดทำหน้าที่ย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์ บางชนิดสามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ บางชนิดสามารถสร้างอาหารเองได้ แต่บางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้ ตัวอย่างเช่น แบคทีเรีย เห็ด รา เป็นต้นค่ะ เกร็ดน่ารู้ของวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ ก็คือจุลินทรีย์ หรือจุลชีพ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการส่องดู จุลินทรีย์มีหลายชนิด เช่น รา แบคทีเรีย ยีสต์ เป็นต้น บางชนิดมีประโยชน์สามารถนำมาผลิตยารักษาโรคได้ บางชนิดมีโทษก่อให้เกิดโรคต่างๆกับคนสัตว์และพืชได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะ หน้าที่ 24 และ 25 นะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ